ครับวางในเดี๋ยวประกาศให้ทราบนักมวยขึ้นเวทีก่อนครับคู่นี้เป็นมวยคู่ที่สามอาจารย์ไม่ได้ประกาศไปนิด
วาทินซูจีบะหมี่เกี๊ยวกับขวานฟ้าสิทธิ์ภูเดชครับ คู่ที่สี่
คู่ต่อ
Don't forget like, don't forget subscribe.
ก้องไทยสิทธิ์ลมหนาว กับ
Thank you. N'oubliez pas de liker et de vous abonner.
เพชรแปด ฟ้าอังเดยิม
Merci à vous.
และคู่ที่ห้า
คู่ที่ห้าเพชรก้าโจโจ้มวยไทยกับเพชรบดีเพชรบ้านบึง
คู่ที่หก
คู่ที่หกเพชรอุดรสอสุนันทากับสไปเพชรบุรพา
คู่ที่เจ็ด
คู่ที่เจ็ดนัมเบอร์วันสอปัญญากับดีเซลน้อยนานาหมูกระทะ
คู่ที่แปด
คู่ที่แปดตันหยงสุจีบะหมี่เกี๊ยวกับน้ำขิงสอศิลารักษ์
คู่ที่เก้า
คู่ที่เก้าเพชรมรกตเพชรบุรพากับเพชรไดมอนด์สอสุนันทา
ไหวครู ไหวครูครับ และคู่ที่สิบ
ไวคูปีมวยมาก่อนครับ
คู่ คู่ที่คู่ที่สิบ
Hi, Nakmond.
วรพล
How are you?
ปานุวัฒน์มวยไทยยิมกับตูมตามสิทธิ์นันชิม แล้วก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดตองูครับตองูใช่ไหมฮะโจโจ้มวยไทยยิมกับงาเทาใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสอง คู่ประสานสิบสองครับ คู่ที่สิบรองคู่เอก
มวยคู่นี้ครับแดงวาทินซูจีบะหมี่เกี๊ยว น้ำเงินขวานฟ้าสิทธิ์ภูเดช จาก โรงเรียนภูไก่ครับ
ทำดีๆนะเต็มเต็มที่นะเต็มที่นะ
เอาละครับครูเดชจากภูไซสพปชบศักดิ์ ยกที่หนึ่ง แดงวาทิน ซูจีบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินขวานฟ้าสิทธิ์ภูเดช ดูที่บวมนะครับดูที่บวม
ไอ้เต็มไม่ต้องมั่ว เอ้ยแหลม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 ครับ แทงแทง แทงเยี่ยมแหละครับ แทงนี่ เอา เออแหละดีสองดักเอาดักเอาปังแหละดักเอาดักเอาดักเอาใจเย็นครับเตะครับเอ้ยแทงสองนั่นแหละ ซ้ายขวาสองซ้ายขวานั่นแหละเออนั่นแหละ
ขอบคุณครับ โด่งเพชรเตาถ่าน
ไม่ต้องเน้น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  รอจังหวะก่อนรอจังหวะสองรอจังหวะสองรอสองหายใจลึก
โด่งเพชรเตาถ่านโดย
เออเตะเตะ เตะเตะเตะ เตะก่อนเตะก่อนครับเตะแหละดักแทงดักแทงดักแทงให้เขาได้แหลมแหลมเขาแหลมแหลมเขาแหลมเขาแหลมแหลมนั่นแหละเขาแหลมแหลมยิง แทง เตะขวาได้ขวาแรงๆขวาขวาหัก ไปได้ แทงแทงแทง แทงยัดเข้าไป ยัดแทง
ดูที่นวม
แทงนั่นแหละอีกนั่นแหละมาเตะเอาอีกแทงอีกนั่นแหละระวังหมัดระวังหมัดระวังหมัดเตะเตะนั่นแหละ ออกมุมออกจากมุม ตอนดักเอาการสูงการสูง เตะเตะนั่นแหละนั่นแหละดักเตียว ดักเตียวเตะ เตะก่อนเตะก่อนเตะก่อน เตะนั่นแหละ
รางวัลดูเดือดนะครับจาก
สองดัก
โด่งเพชรเตาถ่าน
น้ำแหลมน้ำแหลมนั่นแหละดักอีกอีกอีกขวาหนักๆวัดขวาหนักๆสวย
คู่มือ มอบพัดลมสองตัวครับ
เตะขวาเตะขวา เตะขวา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  เตะนั่นแหละเตะ
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ นี่คือคู่ที่สามครับคู่ที่สี่เตรียมตัวให้พร้อมก็คือ ไทยสิทธิ์ลมหนาวกับเพชรแสงฟ้าอังเลยิมเตรียมตัวให้พร้อม
อ่ะฟังนะคู่มวยฟังตรงนี้เลยเอ๊ะยังเครื่องเสียงไม่ว่า ไม่ว่าหมดนะ ฟังนะครับ มวยคู่ต่อไปจะเป็นมวยคู่ที่สี่นะอาจารย์มาโนครับ
ครับ
ประกาศเลยผมพูดประกาศอาจารย์
ก้องไทยสิทธิ์ลมหนาวกับเพชรแสงฟ้าอังเลยิม
แล้วมวยคู่ที่ห้า
คู่ที่ห้าเพชรกล้าโจโจ้มวยไทยกับเพชรมณีเพชรบ้านบึง
คู่ที่หก
คู่ที่หกเพชรอุดรสอสุนันทากับสไปเพชรบุรพา
คู่ที่เจ็ด
คู่ที่เจ็ดนัมเบอร์วันต่อปัญญากับดีเซลน้อยนานาหมูกระทะ
เครื่องเสียงเครื่องเสียงใหม่ก็ปรับปรุงไปเครื่องเสียง และคู่ที่แปด
คู่ที่แปดตันหยงสุจีบะหมี่เกี๊ยวกับน้ำขิงสอนศิลารัตน์
คู่ที่เก้า
คู่ที่เก้าเพชรมรกตเพชรบุรพากับเพชรไดมอนด์สอสุนันทา
คู่ที่สิบนะคู่ที่
เอามาชมมวยกันก่อนครับ
เดี๋ยวว่ากันใหม่
ยกนี้ยกที่สอง
นั่นแหละ ดีดีครับ
โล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 
นั่นแหละ
ต้องไทยแดง
นั่นแหละ
กินซูจิบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินสายฟ้าติดระเบิด
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเอาไป เออดีดีทำเอา เฮ้ยใจเรามาใจเรามาครับ
ยกที่หนึ่ง
ไป เลย เรื่อยเรื่อยสวยงามสวยงามสวยงามดีครับเตะ ครับแทงแทง ครับแทง แทงแทง
ทีมงานของครูเด่นครับ
เข่ามี ครับเตะ แทงเข่าแทงแล้วแทง ครับแทง
ทีมงานของเพชรทอง
ครับแทงแทงเข่าด้วยครับแทงเด้ดีดีสวยจ้าครับเอ้ยครับ
ครูเด่น
แทง เอ้ย แทง เอ้ย เอ้ย สวย เอ้ยหายใจลึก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  ดักเอาดักเอาดักเอาเอาเอา
เอาละครับ ดูที่ตัว
เอ้ย เตะความแข้งความแข้ง
แดงวากีซูจีบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินฝันฟ้าติดภูเดช
ความแข้งความแข้งเอา
ทีมงานของกล้อง
เตะความแข้ง สวนเข้าไป
เอา
เอาต่อต่อเดิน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 เอาเดินเอาสวยเตะก่อนเตะก่อนเตะก่อน เฮ้ย เฮ้ยไป
ยกนี้ยกที่สอง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอ้ยเจ้าเลยอย่าไปรัด ระวังระวังแทง แทงแทง แทงเตะขวาเตะขวาเตะขวา เอ๊บเอ้ย
หมดยกที่สองครับจาระเม็ดลูกบ้านใหญ่ครับจาระเม็ดลูกบ้านใหญ่พบทางด้านหมวดมดทางด้านมุมระฆังด้วยครับจาระเม็ดลูกบ้านใหญ่ครับผ่านพ้นไปสองยกครับ นะครับผมก็กับพิยุทธ์ก็จะประชาสัมพันธ์สำหรับคู่มวยแล้วหัวหน้าคณะนักมวยฟัง ให้ดีด้วยครับ นี่คือคู่ที่สามแดงวางจิมซูจีบะหมี่เกี๊ยวกับน้ำเงินฝันฟ้าติดภูเด่นแล้วคู่ที่สี่ต้องต้องไทยติดลมหนาวกับเพชรแสงฟ้าอังเลยิม
คู่ที่ห้า
คู่ที่ห้าเพชรก้าโจโจ้มวยไทยกับเพชรมณีเพชรบ้านบึง
คู่ที่หก
คู่ที่หกนะครับก็เพชรอุดรสอนสุนันทากับสไปเพชรบุรพา
คู่ที่เจ็ด
นัมเบอร์วันสอปัญญากับดีเซลน้อยนาราหมูนาราหมูกระทะเอาแค่เจ็ดคู่ก่อนเดี๋ยวเราทวนให้ตลอดครับ ผ่านพ้นไปสองยกนี่ถือว่า ได้เสียเลยครับยกต่อไปจะเป็นยกที่สามครับ พี่เลี้ยงลง
เพชรปรวีสิบสาม เพชรปรวีกับฉัตรเพชร
ยกที่สามครับ แดงวางกิมซูจีบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินฝันฟ้าสิทธิ์ภูเดช
เออ แทง แทงก่อนแทงก่อนแทงก่อน แทงแท เอาอีก ดักเลยดักก่อนครับนั่นแหละระวังมาด้วยดี ครับตา ครับนั่นแหละ นั่นแหละเตะนั่นแหละ เตะหนักๆขวาหนักๆ เต็ม เอ้ย เบาเบา เอานั่นแหละ ขวาหนักๆขวาหนักๆนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเตะเลย เตะขวาเตะขวาเตะขวา นั่นแหละ เตะขวาสูงก่อนนั่นแหละเตะขวาอีก เตะซ้ายได้ซ้าย นั่นแหละ แทงแทง แทงนั่นแหละ นั่นแหละ สวยสวยเตะก่อน เฮ้ยเด้เด้เฮ้ย เอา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  นั่นแหละสับอีกสับอีก ไป เอาอีกเอาอีก หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก เราก็แย่ว่ะ หายใจลึกหายใจลึก เอ้ย เตะขวาเตะเลยเตะเลย เดินเตะเดินเตะเดินเตะ เตะลึกเตะก่อนเตะก่อน เตะก่อนเตะเตะก่อน
หมดยกที่สามครับหมดยกที่สามครับได้ทบทวนกันนิดนึงนะครับ มวยคู่ต่อไป คู่ที่สี่ก้องไทยติดลมหนาวกับเพชรแสงฟ้าอังเลยิมเตรียมตัวให้พร้อม
ครับผม
ขอขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นสทธนัทปทุมแดงกำนันเชษเมืองจนเอนนครปฐมต้องลงโป๊จระเม็ดลูกบ้านใหญ่ปุณรงค์ค้าไม้
Hi, how are you?
สมชายสอปนุษสุนทรสุจีบะหมี่เกี๊ยวสมชายพัทยา นง ตัวเย็นน้องเพชรบุรีแบงค์ทองคำสุนันทานไม้แก้ว แล้วก็ทางด้านเสียธนวัฒ น์ปานิวัฒน์หรือเสียปุ้ย
Hi, how are you? สวัสดีครับ
ที่ประกาศให้ทราบมันคือผู้สนับสนุนนะครับ
ผู้เล่นมวยไทย
ครับผมขอบคุณครับ ต่อไปยกที่สี่ครับ พี่เลี้ยงลง
Hi, c'est Bordec.
ยกที่สี่ แดง วาทินสุธีเสียเกียร์ครับเจอกับ
สวยอ่ะนั่นแหละนั่นแหละฝีมือมีฝีมือมีใกล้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  แต่นั่นแหละฝีมือมีเอ๊ะนั่นแหละดักเอาดักเอา ดักเอาดักเอานั่นแหละเตะ เออนั่นแหละ เตะ นั่นแหละคิดคิด แทง แทงสวยอยู่แล้ว แล้วแทงแทงอีกแทงอีกแทง แทงอีกก่อนเลยก่อนเลยแทงอีกแทงแทงอะไรอยู่ อยู่แล้ว แทง แทง อยู่แล้วลูกอยู่แล้วเยี่ยมไป
เอาละครับ เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปเลยครับทางด้านสายฟ้าสิทธิ์ภูเดชครับ คู่ต่อไป ต้องชัยสิทธิ์ลมหนาวกับเพชรแสงฟ้าอังเนยิมพร้อมแล้วขึ้นบนเวทีครับ แล้วเรียนเชิญ เสเบนนาวาเอกพิเศษเบญจรงค์ท้ายนินของพวงมาลัย